ททท.ร่วมกับกรมอนามัยเยี่ยมชมมาตรการสาธารณสุขและการให้บริการเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวของท่าอากาศยานดอนเมืองและมอบตราสัญลักษณ์มาตรฐาน เอส เอช เอ ให้แก่สายการบินไทยแอร์เอเชียวันนี้คณะกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือ เอส เอช เอ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนายธเนศเพชรสุวรรณรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกันตรวจมาตรการสาธารณสุขและการให้บริการเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวท่าอากาศยานดอนเมืองพร้อมทั้งตรวจประเมินมอบตราสัญลักษณ์ เอส เอช เอ ให้แก่สายการบินไทยแอร์เอเชียเพื่อผลักดันให้ผู้ประกอบการที่ได้รับตรามาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เอส เอช เอ ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่ได้รับอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอโดยคณะกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เอส เอช เอ ได้เยี่ยมชมการให้บริการส่วนต่างๆภายในอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพซึ่งเป็นประตูด่านแรกที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวและเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยที่สำคัญจึงคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยของนักท่องเที่ยวผู้โดยสารสายการบินและผู้ใช้บริการซึ่งต้องมุ่งเน้นให้มาตรการสาธารณสุขที่ถูกต้องตามหลักสุขอนามัยโดยพนักงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือขณะปฏิบัติหน้าที่มีการทำความสะอาดพื้นที่และส่วนให้บริการนักท่องเที่ยวตลอดเวลาและเน้นย้ำให้นักท่องเที่ยวทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิรักษาความสะอาดเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า
ครับวันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านอธิบดีนะครับมาเป็นผู้ส่งมอบป้าย เอส เอช เอ หรือว่า Safety and Hygiene Administration ที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงสาธารณสุขได้ได้ได้พัฒนามันขึ้นมานะครับ คือ ททท.มองว่า เอส เอช เอ เนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญที่จะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้มีผู้ประกอบการเข้าอยู่ในระบบพอสมควรแล้ว เราอยากจะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการในภาคส่วนทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งหมด สิบ กิจการเนี่ยได้เข้าร่วมให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ เพราะ เอส เอช เอ จะเป็นกลไกสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนภาพของการท่องเที่ยวไทยในสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลกในอนาคตได้เป็นอย่างดี เราวางภาพความเป็น trusted destination แหล่งท่องเที่ยวที่คุณวางใจได้กับกับประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้น เอส เอช เอ เนี่ยก็จะเป็น mechanic เป็นกลไกสำคัญ และการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงการท่องเที่ยวโดยกรมอนามัยและก็การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่านี่จะเป็นการสร้าง sentiment ทางจิตวิทยาสำคัญที่ทำให้คนรู้จักปรับใช้ชีวิตในวิถีใหม่ได้อย่างชัดเจนนะครับ และที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้การเดินทางทางอากาศเนี่ยอาจจะเบาบางลงไปนะครับ แต่ผมก็คิดว่านักท่องเที่ยวผู้ประกอบการนักธุรกิจที่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางโดยสายการบินเนี่ยผมคิดว่าการลงพื้นที่กับท่านอธิบดีและก็ทาง เอ โอ ที วันนี้ผมแน่ใจว่า ททท.แน่ใจว่านี่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้ทุกคนรู้สึกสบายใจว่าเมื่อคุณ มีการ์ดที่สูง เข้ามาในพื้นที่ที่ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่านี่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้เราใช้วิธีชีวิตแบบวิถีใหม่ได้อย่างเคร่งครัดและตรงตามสิ่งที่ทางรัฐบาลต้องการให้เกิดขึ้นครับ
มาตรฐาน เอส เอช เอ จึงเปรียบเสมือนตราสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งด้านสินค้าและบริการ รวมทั้งด้านสุขอนามัย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีมาตรการทางสาธารณสุขเป็นหัวใจหลัก ซึ่งจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับผู้ที่จะมาใช้สินค้าและบริการนั้นๆปัจจุบันมีผู้ประกอบการที่ได้ผ่านการรองรับตามมาตรฐาน เอส เอช เอ กว่า แปดพัน รายทั่วประเทศ